ATMG 155 มิลลิเมตร ปืนใหญ่อัตจรที่ไทยพัฒนาร่วมกับเทคโนโลยีระดับโลก จุดเด่นของ ATMG คือเป็นปืนใหญ่ขนาด 155 มิลลิเมตรที่ติดตั้งบนรถล้อยางทำให้เคลื่อนที่ได้เร็ว คล่องตัว และพร้อมยิงในเวลาสั้นๆ ใช้ระบบควบคุมการยิงดิจิทัลเต็มรูปแบบ ช่วยคำนวณระยะและความแม่นยำอัตโนมัติ ระยะยิงสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 40 กิโลเมตร และสามารถเปลี่ยนตำแหน่งหลังยิงได้ทันที ซึ่งเหมาะกับยุทธวิธีแบบยิงแล้วเคลื่อนของสงครามสมัยใหม่ ในการปะทะชายแดนไทยกัมพูชาเดือนกรกฎาคม 2025 ATMG ถูกวางกำลังสนับสนุนแนวรบภาคพื้นดิน ช่วยคุมพื้นที่และตอบสนองต่อการยิงปืนใหญ่ข้ามแดนทำให้กองทัพสามารถเสริม firepower ได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ ATMG เป็นหนึ่งในโครงการที่ทำให้ไทยมีขีดความสามารถด้านปืนใหญ่อัตจรของตัวเอง โดยมีการถ่ายทอดเทคโนโลยีเข้ามาผลิตและประกอบในประเทศทำให้ซ่อมบำรุงง่าย และลดการพึ่งพาต่างชาติในระยะยาว นี่คือก้าวสำคัญของการพัฒนากำลังภาคพื้นดินไทย ที่เน้นความแม่นยำ คล่องตัว และพร้อมปฏิบัติการทั้งในภาวะฝึกและสถานการณ์จริง